สร้อยข้อมือบอลเพชรค่ะ หลังจากที่เราออกแบบในบอร์ดร้อยลูกปัดเรียบร้อยนะคะ เราจะนำหินแล้วก็บอลเพชรทั้งหลายนะคะร้อยลงไปในเอ็นยืดนะคะ แต่วันนี้เราจะใช้เป็นเอ็นยืดแบบกลมนะคะ วันนี้เราจะใช้ทั้งหมด 2 เส้นนะคะ ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยการใช้เอ็นยืดแบบกลมเนี่ยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องใช้เข็มเลยนะคะ เพราะว่าน้องมีความแข็งพอที่จะทะลุผ่านลูกปัดทั้งหมดค่ะ วิธีการที่เราจะตัดเอ็นให้เป็น 2 เส้นก็คือ เราจะตัดเอ็นมาเป็นเส้นยาวๆนะคะ ขนาดประมาณ 50 เซนก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จับทั้ง2ฝั่งนะคะมาให้ทบกันนะคะ ก็จะกลายเป็นขนาด 25 เซนนะคะ แล้วเราก็จะร้อยลูกปัดลงไปก่อนตรงกลางนะคะ ให้น้องไปอยู่ตรงกลาง เพื่อที่เวลาร้อยลงไปจะไม่หลุดนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนนี้เราก็จะตัดเอาลูกปัดเม็ดที่อยู่ตรงกลางเนี่ยออกไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราจะจับเอ็นทั้งสองฝั่งนะคะ มามัดติดกันแบบปกติ 1 รอบนะคะ เสร็จแล้วเอาเอ็นมามัดพัน2รอบเห็นไหมคะ เอาเอ็นพัน2รอบเหมือนมัดการมัดลูกปัดเลย มัดถุงยางถุงแกงปกตินะคะ อันนี้เมย์ก็จะมัดประมาณสัก 3-4 รอบนะคะ เสร็จแล้วเมย์ก็ตัดเลยค่ะ อันนี้เป็นวิธีการทำแบบง่ายที่สุดเลยนะคะ แล้วก็เราจะเอาปมค่ะที่เราได้มาเนาะเอาไปไว้ในตัวลูกปัดนะคะ ตัวลูกปัดหินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเริ่มร้อยเนี่ยเราจะต้องเริ่มร้อยตรงที่ลูกปัดอ่ะมันรูใหญ่มากๆ เพื่อที่ปมตรงที่เรามัดอะค่ะจะสามารถซ่อนเข้าไปไว้ในตัวลูกปัดได้นะคะ งานของเราก็จะเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แบบนี้นะคะ อันนี้หินทั้งหมดที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีหินนิลนะคะ เป็นเส้นตรงกลางเนาะแล้วก็มีหินคาร์เนเลียนนะคะ มีโฮโลซิลมี moonstone นะคะ แล้วก็มีหลายอย่างเลยนะคะ สำหรับอุปกรณ์สามารถแคปไลน์แล้วก็สั่งซื้อได้ที่ LINE ID เลยนะจ๊ะ แล้วก็เจอกันใหม่ค่ะกับเมย์เมซินีที่กันทาค่ะสวัสดี